สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ MESISE นะครับกับผมนิติคุณ ยุกตะนันท์นะครับ วันนี้เราจะมาลอง เอฟเฟกนะครับ Limbo นะไม่ใช่ Lamborghini นะครับ เป็น Limbo นะครับ ก็เรามาลองพิสูจน์กันเดี๋ยวว่าไอตัว Demon ตัวนี้นะครับ มันจะทำอะไรได้นะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ มันเป็นชั้นๆเหมือนคลื่น wave นะครับ เราลองมาคิดซิว่ามันเอามาทำประโยชน์อะไรได้นะครับ อันดับแรก ผมลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ new object ไม่ object new demon ขึ้นมาก่อนนะครับ ชื่อว่า limbo limbo ตัวนี้นะครับ ขยายสักนิดนึง ต่อจากนั้นนะครับ ก็กด emitter นะครับ เลือก cycle ขึ้นมา cycle นี่ไว้ด้านนอกนะครับ สังเกตลูกศรสีลูกศรชี้ก็หากันนะครับ ก็คือถ้าจากตัวนี้วิ่งไปนี้เราจะวกกลับขึ้นมา วิ่งวกไปวกมาวกไปขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีอะไรมาก เราลองมาลองดูคำสั่งของตัว Limbo กันดีกว่าครับ Limbo เนี่ยปกติจะเป็น 1 1 นะครับ 1 1 ก็คือดูด 1 1 จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมลองใส่ 8 นะครับ 8 8 นะครับ ปรับ resolution เหลือสักจุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆง่ายๆแล้วกด simulate นะครับ ลองดูซิว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับวัตถุชิ้นนี้เนาะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ถ้าลองจินตนาการต่อไปนะครับ ว่าเอ๊ะถ้ามันชิงกลับมา ตัวไหนคือตัว1นะตัวไหนคือตัว2นะครับ ผมลองปรับตัว1นะครับ มันมี yes นะครับ yes กับ no นะครับมันก็คือ yes นั่นแหละครับ เป็น no ไว้ก่อนนะครับ ปรับค่าใดค่าหนึ่งเป็น0นะครับ แล้วลอง simulate ใหม่นะครับ ลองเนี่ยอ่ะพอมันยืดย้อยลงมา เรา simulate เลย เราซิว่าไอ้2เนี่ยคือตัวไหน ลองดูกัน เราดูจากลักษณะนะครับว่าตัว2ก็คงไม่ใช่ตัวข้างล่าง แต่น่าจะกลับกลายว่าน่าจะเป็นตัวข้างบนนะครับ ผมใส่เป็น0แล้วนี่มัน8นะลอง simulate ใหม่นะครับ ลอง simulate ใหม่ ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ก็พุ่งแบบ นี่ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมครับ ผมนึกถึงว่ามันเหมือนมีแบบบ้านพลัง แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ สู้กับอะไรนะ วอลเดอมอร์ ผมจะพูดผิดเป็นแอนติวอร์แล้วเมื่อกี้ นะก็คือมีพลังมาสู้กันนะครับ เราลองกลับกันนิดนึงนะครับ กลับกันนิดนึงก็คือ ลบทิ้งทั้งหมดนะครับนะเราขยัน เราก็อาจจะ animate มือนะครับ สมมติ อะไรก็ว่ากันไปแล้วกัน เราก็มี particle นะครับหันหน้าไปทางนี้นะครับหนึ่งตัว ทางนี้หนึ่งตัว แล้วก็ทางโน้นอีกหนึ่งตัว หันหน้าสู้กันอยู่ เราก็ สร้างนะครับ จริงๆมันทำได้หลายวิธีมากเลยครับ มันใช้อะไรก็ได้ แต่เราลองมา ใช้กับตัวเครื่องมือตัวนี้ก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ว่าเราจะเอามาทำอะไรกันดี ก็ไปที่เครื่องมือนะครับ Limbo ครับ ขยายมันหน่อย กลับกัน นี่ เราก็บีบีมันหน่อยนะครับ ไหนลองดูซิจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ใส่ค่าตรงกันข้ามเยอะๆหน่อยใส่เลย10 10นะครับ แล้วเราก็ลองมา simulate กันดูนะครับ ขอปรับเป็นสักจุดหนึ่ง เพื่อความรวดเร็วในการ ใช้งานนะครับ ถ้าอยากเข้าไป perspective ก็กดเลข4 reset แล้วก็ simulate ใหม่ ดูจากแววแล้วนะครับ น่าจะยังไม่ได้ในตอนนี้นะครับ จะต้องขอเวลาไปศึกษาก่อน จริงๆเนี่ยมันกำลังวกกลับเห็นไหมครับ แต่ถ้าตัดเหลือแค่ emitter แค่ตัวเดียว ตัดเหลือแค่ตัวเดียวพอ ใช่ ตัดเหลือแค่ตัวเดียว แล้วปิดไปตัวหนึ่งนะครับ ปิดไปตัวหนึ่งผมจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนคือตัว1ตัว2นะครับ เราก็ลองปรับ เมื่อกี้กลับกันใช่ไหม อันนี้ น่าจะเป็น0นะครับ ลอง simulate ดูใหม่ นะครับ ต่อกันก็อย่างที่เห็นนะครับ พอพุ่งไปปุ๊บก็ กระเด็นนะครับ จริงๆอันนี้คือตัวใหม่ ผมไม่ได้ simulate ตั้งแต่แรกก็จะเป็น อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆก็คือนี่คือผลที่ได้ ก็คือมันจะเหมือน โดนกำบังกำแพงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งบางคนจะบอกว่า เอ้ย มันจะต่างอะไรการใช้สร้างแผ่นขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเอฟเฟกต์ตัวนี้คือทำได้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับ คือตัวอย่างนั้น ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูครับ ผมเป็นเอฟเฟกต์ง่ายๆนะครับ ที่ก็น่ารักดีนะครับ อาจจะทำเป็นน้ำพุ ผมนึกถึงอารมณ์น้ำพุ นะครับ โดยที่ไม่ต้องทำแรงโน้มถ่วงอะไร ก็ได้ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ลองปรับใช้ดูครับกับแรงค่าอื่นๆนะครับ ที่ผมได้สอนไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ คงขอแค่นี้ก่อนขอบคุณมากๆครับ